สวัสดีครับสวัสดีนะครับสมาชิกนะครับช่องหวยลาวนะครับทุกท่านกันเลยนะครับนะนะครับมาลุ้นหวยกันนะครับหวยลาวนะครับซึ่ง หลุดไปสามงวดติดแล้วนะครับมาลุ้นพร้อมๆกันนะครับว่างวดนี้จะมาหรือเปล่านะครับ ซึ่ง นะครับผิดหวังกันไปตามๆกันนะครับสามงวดแล้วนะครับก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับมาดูกันนะครับว่างวดวันที่ ยี่สิบเอ็ดนี้นะครับว่าจะเข้าหรือเปล่านะครับสำหรับหวยลาวเนาะอ่าก็แอบบางทีก็แอบลุ้นนะครับว่าขอให้มาสักทีเถอะนะครับ แต่ก็น่าจะมามั้งนะครับเพราะว่าวันนี้นะครับหวยฮานอยนะครับปกติหลุดไปนะครับ เพราะว่ามันถ้าฮานอยปกติมันเข้าเนี่ยหวยลาวมันก็จะไม่เข้านะครับเนาะนะครับก็ ลุ้นนะครับให้หวยลาวเข้านะครับเพราะว่าฮานอยปกติเข้าไปแล้วนะครับก็ คลิปนี้นะครับก็ถ้าไม่มีหวยลาวก็จะมาดูฮานอยนะครับในชุดรวม ซึ่งในงวดที่แล้วนะครับเนาะก็เข้าบนล่างไปนะครับก็ยินดีด้วยนะครับในงวดนั้นนะครับก็ มันมีหวยลาวผมก็เลยไม่ได้ลงต่อนะครับถ้ามีหวยลาวนะครับ พอไม่มีหวยลาวเนี่ยก็จะมาลงนะครับให้ดูกันนะครับ ซึ่งวันนี้นะครับ แฟนๆหวย วี ไอ พี นะครับก็มาบนล่างนะครับปกติหลุดไปนะครับเนาะอ่านะครับนี่แหละครับก็เหมือนหวยลาวนะครับก็จะมีเข้านะครับมีหลุดปะปนกันไปนะครับ ซึ่งในคลิปนี้นะครับก็จะบอกมาบอกแนวทางนะครับสำหรับหวยฮานอยในชุดรวมเนาะอ่าแล้วก็จะมาลุ้นหวยลาวนะครับไปพร้อมๆกันเลยนะครับ ซึ่งนะครับ หวยลาวในงวดนี้นะครับที่ผมให้ไปนะครับก็จะเป็นในเด่น นะครับเด่นสองเด่นเจ็ดที่ผมบอกไว้นะครับซึ่งจะเป็นสูตรใหม่นะครับผมใช้สูตรใหม่นะครับ เพราะว่าสูตรเก่ามันก็หลุดไปแล้วนะครับ ก็ระหว่างที่ทำสูตรใหม่นะครับผมก็ทำสูตรเก่าควบคู่กันไปด้วยนะครับแต่ผมไม่ได้ลงให้นะครับก็นี่แหละครับจะมาดูกันนะครับรอช่วงที่มันเข้านะครับค่อย กลับมาเอาสูตรเดิมนะครับที่เคยเข้าติดต่อกันมาหลายงวดนะครับยังไงก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับก็ต้องขอบคุณนะครับทุกๆข้อความทุกๆคอมเมนต์นะครับที่ส่งมาให้กำลังใจกันนะครับถึงจะหลุดนะครับจะเข้ายังไงนะครับแต่ก็เนาะนะก็ยังมาดูกันเหมือนเดิมนะครับไม่มีใครหายหนีไปไหนสักคนเลยนะครับเนาะนะครับอันนี้ก็ต้องขอบคุณมากๆด้วยนะครับหน้าหนาวแล้วนะครับยังไงก็อย่าลืมดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยเด้อนะครับ ซึ่งผมก็ให้ไปเด่นสองเด่นเจ็ดนะครับหวยลาวเนาะเน้นรูดฟันตัวเดียวนะครับก็จะเป็นเจ็ดนะครับ จับคู่ก็จะมีสอง สาม สอง ศูนย์ สอง หก สอง เจ็ด เจ็ด สาม เจ็ด ศูนย์ เจ็ด แปด เจ็ด หกนะครับตัวกันก็จะเป็นสอง แปดนะครับแล้วก็เจ็ด ห้า ซึ่งในงวดนี้นะครับผมฟันตัวเดียวไว้ในที่เจ็ด แปดนะครับแล้วก็เอากันเบิ้ลไว้นะครับถ้าเบิ้ลมันก็ต้องเป็นเบิ้ลสอง สองนะครับ นะครับก็สามตัวก็จะมีเจ็ด เจ็ด สาม สี่ เจ็ด แปด สาม สอง ศูนย์นะครับ นะครับเหลือไม่กี่ลูกแล้วนะครับก็จะออกมาแล้วนะครับสำหรับหวยลาวนะครับถึงว่าวันที่ยี่สิบเอ็ดนะครับช่วงนี้นะครับ ยังไงก็ดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับไปไหนมาไหนนะครับก็อย่าลืมนะครับ ล้างมือบ่อยๆนะครับปิดแมสด้วยนะครับ อวสานไปแล้วนะครับ อวสานเข้าดาวไปแล้วนะครับยกเลิกเข้าดาวหลายที่เลยนะครับเนาะเออนะครับ เรามารอลุ้นกันนะครับว่า นะครับจะเป็นยังไงนะครับว่าจะนะครับ จะหายเร็วไหมนะครับสำหรับโรคนี้นะครับ ก็ระหว่างนี้นะครับก็ ทำสมาธิไปด้วยนะครับเนาะ ซึ่งนะครับก็จะมี งานบงงานบวชเนาะงานบวชนะครับก็ได้นะครับถือโอกาส ลองหัดพับเหรียญโปรยทานเลยนะครับครั้งแรกนะครับ ก็ไม่ได้พับอะไรมากแล้วครับไม่ได้เป็นเอาริบบิ้นนะครับคงทำไม่เป็นนะครับ เอาแค่จับนะครับมาซ้อนทับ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 ใส่กันนะครับเงี้ยนะครับ ก็หัดทำมาได้หลายอันแล้วนะครับก็ สวยบ้างไม่สวยบ้างนะครับ เนาะมือใหม่นะครับมือใหม่หัดพับนะครับ อ่านะครับปีใหม่นะครับงานบวชงานบวชนะครับ ก็เลยมีโอกาสน่าอยากลองพับเหรียญโปรยทานดูบ้างนะครับ ก็อย่างนี้เนาะก็พับมานะครับ นี่เราก็ทำเป็นเหมือนกันนะนี่นะครับ ยังไงอย่าลืมกดไลค์นะครับเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับถึงไหนแล้ว
อยู่ที่ตำแหน่งหลักหมื่น
หนาวเนาะนะครับเนาะแป๊บเดียวนี่
ขอแจ้งเชิญกรรมการผู้ตางหน้าจากกระทรวงป้องกันความสงบ
ปึ๊บปั๊บหนาวแบบไวอย่างไวเลยนะครับ
ให้เกียรติเสี่ยง บัตร
ปรับตัวแทบไม่ทันเลยนะครับหนาวเนี่ย หนาวก็หนาวแป๊บ นะครับไม่ค่อยหนาวนะครับไม่ค่อยไล่ทีละ step step เนาะ หนาวก็มาหนาวปึ๊บพับปึ๊บพับเลยแบบตั้งตัวไม่ได้นะครับ ไอ้เนาะกลับบ้านนะครับใครเดินทางกลับบ้านนะครับช่วงเทศกาลนะครับยังไงก็ขับรถนะครับระมัดระวังด้วยนะครับ ถ้า ใครนะครับติดโควิดเนาะนะครับไม่ได้ไปไหนนะครับก็นะครับกลัวโควิดเนาะอ่านะครับก็สามารถนะครับไม่มีอะไรทำนะครับออกไปไหนไม่ได้นะครับนะครับดูคนดวงเฮงก็ได้นะครับเออคนดวงเฮงพับเหรียญด้วยเนี่ย แก้วนะครับ เออนะครับคนอื่นทำได้เราก็ต้องทำได้สิ นี่นะครับ เหลือลูกหนึ่งแล้วนะครับหวยลาวนะครับ เดี๋ยวก็เดี๋ยวมาบอกฮานอยนะครับในชุดรวม นะครับเนาะ เอาบอกเลยนะครับเนาะจะได้ไม่ต้องเสียนาฬิกาแห่เสียเวลาแห่ถูกแล้ว ฮานอยในชุดรวมนะครับในวันที่ยี่สิบสองนะครับ ก็จะเป็นเด่นห้านะครับแล้วก็เด่นหก เน้นรูดฟันตัวเดียวนะครับก็จะเป็นในเด่นห้านะครับผมคิดว่าต้องมีห้าแน่นอนนะครับในวันที่ยี่สิบสองนะครับไม่รู้ออกฮานอยไหนนะครับก็ตามสูตรนะครับเนาะถ้ามานะครับถ้ามาก็มาตามสูตรถ้าไม่มาอันนี้ก็ไม่ได้มาตามสูตรนะครับ จับคู่จะเป็นห้าแปดนะครับ ห้าเก้า ห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง หกแปด หกเก้า หกศูนย์ แล้วก็หกหนึ่งนะครับ ตัวกันก็จะเป็น ห้าสองนะครับแล้วก็หกสอง สำหรับสามตัวก็จะมีแปดห้าเก้า แปดหกศูนย์ สี่ห้าหนึ่ง ฝุ่นแล้วนี่ แล้วก็ทำสวยเหมือนกันนะเนี่ยนะครับ เสร็จแล้วนะครับมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
วันหวยพัฒนา จำงวดที่เก้าสิบห้าออกครั้งที่สิบเอ็ดเดือนธันวาคมปีสองพันยี่สิบรางวัลเลขห้าตัวเลขที่ออกได้แก่หมาย
เจ็ดกับ เจ็ดกับสองมาเด้อเจ็ดกับสองมาเด้อ
สองศูนย์แปดสามหก สองศูนย์แปดสามหก รางวัลเลขสี่ตัวได้แก่หมายเลข
ไปออกหาตัวเนาะไปออกสองศูนย์
ศูนย์แปดสามหก ศูนย์แปดสามหก รางวัลเลขสามตัวได้แก่หมายเลขแปดสามหก แปดสามหก รางวัลเลขสองตัวได้แก่หมายเลข
ไปออกของงวดที่แล้วเนาะเอ๊ะนะครับเลขไปออกย้อนหลัง
สาม สามหก
นะครับ
เลขหนึ่งตัวท้ายได้แก่หมายเลขหก
นะ
เลขหนึ่งตัวท้ายได้แก่หมายเลขหก ผลการออกเลขวันหวยพัฒนาเลขห้าตัวเพื่อมาครบตามจำนวนเป็นที่ห้อย
ไปออกของห้าตัวเนาะสองศูนย์เนี่ย
เลขวันหวยตำราฝันสามทับสี่สี่
ศูนย์
เลขออกมาได้ครับ
แปดสามหก
ก่อนออกเลขรางวัล
สามหกให้ไปในงวดที่แล้วนี่
ในโอกาสต่อไป
เออนะครับมันมาย้อนหลังนะครับมันมาย้อนหลังนะครับก็ต้องขอโทษขออภัยอีกแล้วนะครับหลุดไปอีกแล้วนะครับเออนะครับเอายังไงดีเนี่ยนะครับสูตรใหม่ก็แล้วสูตรเก่าก็แล้วนะครับ
การตัดเสีย
สงสัยกลับไปสูตรใหม่นะครับลองไปดูสูตรเก่านะครับ
เสียง
อ่าสงสัยกลับไปสูตรเก่านะครับลองดูสูตรเก่าดีกว่านะครับว่ามันจะเข้าไหมนะครับเดี๋ยวยังไงก็
ซึ่ง
เอาฮานอยนี่แหละครับเนาะอ่าช่วงนี้หวย ลาวมันไม่เข้าเอาฮานอยดีกว่านะครับในชุดรวมนี่แหละนะครับก็ขอให้โชคดีนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า ต้องขอโทษขออภัยจริงนะครับเนาะนะครับเอาใหม่เอาใหม่นะครับผมแล้วพบกันใหม่สวัสดีครับ